สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวการ์ด อีโว คลีโอพัตรา นะครับผมการ์ดนี้นะครับผมก็หมดไปประมาณ หกพัน เพชรนะอ่าผมยังอัพไม่เต็ม สามสิบ นะผมจะลองเล่นแบบว่าอ่าไม่มี buff ให้ดูก่อน เพราะว่าเวลาอ่าหมด buff เนี่ยเราจะรู้ว่ามันเก่งหรือเปล่านะครับผมไปะเราไปดูความสามารถของน้องกันนะครับ ความสามารถที่หนึ่งนะทุกการทอยเตาของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ สี่สิบสี่ เปอร์ชาร์จโล่ทองนะถ้าอัพเต็ม สามสิบ เนี่ยก็จะ สี่สิบห้า เปอร์นะครับชาร์จสูงสุดได้สองชั้นนะถ้าไม่แสดงผลเนี่ยจะบวกเพิ่มทีละ สิบ เปอร์นะครับส่วนอีกหนึ่งความสามารถนะครับใน turn ของฉันนะเมื่อตกไปที่ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ สี่สิบห้า เปอร์ขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะพวกหมัดเพชรหรือกัน debuff เนี่ยมันไม่สามารถกันความสามารถนี้ได้นะต้องเป็น จี้หรือการ์ดที่มีความสามารถป้องกันความสามารถเนี้ยโดยตรงนะถึงจะป้องกันได้นะครับผม ส่วนความสามารถที่สองนะครับเมื่อตก landmark ของฉันนะครับหรือฉันก่อสร้าง landmark นะก็จะมีโอกาสนะครับ หกสิบ เปอร์ติดตั้งรังมังกรนะรังมังกรเนี่ยก็จะดักจับฝ่ายตรงข้ามนะครับเมื่อทอยผ่าน landmark ของเรานะ มีหลุมดำ แปดสิบห้า เปอร์ให้นะครับและก็มีดูด เก้าสิบห้า เปอร์ทั้งหมดภายในแถวให้ด้วยนะ สามความสามารถเนี่ยมันแยกกันนะครับ เซตผมจะเล่นก็มีหมวกไทเทเนียมโจมตี รองเท้า drop super dimension การ์ดเชิญกับดักนะ แล้วก็ อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศหรือแปลนยานนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเซตนี้มันจะ work หรือเปล่านะครับผม มา เจอกับ
มีการ์ดหัวคลัช
อีโวไดลิสนะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นที่แรกทอยลูกเต๋าเลย
เราได้เล่นก่อนนะ
ยินดีต้อนรับสู่ Line เกมเศรษฐี
อ่าอ่าเดี๋ยวไปดูเซตที่เขาเล่นก่อนนะว้าว มีเลสมอนด้วยนะมีรองเท้านินจานะครับว้าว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 คือเซตที่ผมเล่นเนี่ยข้อเสียของมันนะครับมันไม่มีเนเทศ ถ้าถ้าเราอยากจะใส่เนเทศแล้วก็ต้องถอดบัตรเชิญออกถ้าถอดบัตรเชิญออกมันก็จะ โจมตีฝ่ายตรงข้ามได้น้อยเนาะ เป็นเป็นยานติดนะครับเป็นยานติดฟับ
ได้มาสำเร็จ
กับดักกับดักจากบัตรเชิญกับดักติดนะหลุมดำนะครับอันนี้หลุมดำ หลุมดำ หลุมดำวางวาบ ไปที่พิเศษใช่ไหมไปที่พิเศษ ฟับ ย้ายกลับไปที่ของฉัน ฟับ รองเท้าโล่ดรอปออกนะครับ หลุมดำวางนะ เนี่ยติดตั้งกรงเล็บแล้วนะครับติดตั้งกรงเล็บ หรือรังมังกรเนาะอ่าแล้วก็ อ่า หอฟับเออ
การได้มาสำเร็จ
เอาหลุมดำวาง เอาหลุมดำวาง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 กอล้างนี่แหละฟับ ชาร์จโล่ทองแล้วนะครับชาร์จโล่ทองแล้ว ผมเอากับดักวางไม่ให้ <laughs> เขาวิ่งไปจุดสตาร์ทนะ เออ ยังไงอ้าววืดนะครับวืด ถอยไม่ค่อยดีเลยไปดินแดนของฉัน ฟับ อ่ายังไงไปของมุมหรือไปที่พิเศษ ฟับอ่า เอาหลุมดำวางไว้นะ <laughs> กะว่าแม่ก็วิ่งไปจุดสตาร์ทเลยอ่ะอ่า เดี๋ยวเรามานี้ฟับ
แล้วเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ไปแดงของฉัน ฟับหลุนรองเท้าอ่ารองเท้าห่อรองเท้าห่อไหมเนี่ยไม่ห่อนะครับ พอแล้วเนาะฟับอ่าดูตั้งแถวนะแต่ว่าฝ่ายตรงข้าม มี ปกป้องอยู่นะครับ เอาไดลิท
สิบสอง
อืม ยังไง วิ่งไปแล้วนะครับ เด้งลงกับดักเรามับเข้าไปหนึ่ง ตัดการเนี่ยเจ็ดสิบห้าเปอร์ ยอม มา เจอกับไก่อาเลยนะ
มาดูกัน ได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เราได้เล่นคนที่สองนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ Line เกมเศรษฐี
เจอกับอ่า อะไรวะเนี่ย <laughs> อ่านว่าไงวะเนี่ย ธรรมาเหรอ เออโอ้ใส่หมัดเพชรมาด้วยนะ ใส่ อ่า โดนก๊อปปี้แม่เหล็กมาด้วยนะครับ ใส่หลุมดำไดเมนชั่นมาด้วยหมวก
สิบสอง
หมวกอาร์คชิวมา อ้าว หมวกอาร์คชิวงี้
การได้มาสำเร็จ
เราดักตายเลยนะเพื่อน เออ เบิ้ลไปแล้วนะครับ เบิ้ลไปแล้ว ยังไง เหาะเปล่าใครอา เหาะไปสร้าง landmark นะ คือเซตที่ผมเล่นเนี่ย มันไม่มีโดนก๊อปปงก๊อปปี้ใช่ไหมฝ่ายตรงข้ามเนี่ย อาจจะจบ one turn ได้นะ เออ
การได้มาสำเร็จ
เอาแล้ว เอาแล้ว ไกอา วับ ดำวางจุดสตาร์ทนะ ใครจะวิ่งไปจุดสตาร์ทเนี่ย ไม่มีใครวิ่งไปจุดสตาร์ทหรอก <laughs> เออ
สิบสอง
ขึ้นย้ายไปแถว ฟับ แปนติดนะครับ แปนติด
การได้มา
ปั๊บ อ่า ติดตั้งรางมังกรนะ รองเท้าไปนะครับ รองเท้าไป ไปหรือไปมันที่พิเศษ เออ เอาหลุมดำวางไว้ไหนดีนะ วางไว้นี่ก่อน ฟับ เออ มี buff ไหมเนี่ย ไกอาเนี่ย ขอดูกันนะ มี buff ป่ะ ว้าวมี buff ด้วยนะครับมี buff ด้วย ไอ้ยะ ไปแดงชั้น ฟับรองเท้าห่อไหมรองเท้าห่อนะ รองเท้าห่อฟับเอ้า <coughs> โอ้โอ้ เชิญนะครับเชิญเชิญเชิญเออ เดี๋ยวห่อไปดูดเนาะ
มาสำเร็จ
ฟับ
การได้มาสำเร็จ
อื ม เหมือนจะขังคุกนะเหมือนจะขังคุกฝ่ายตรงข้ามนะครับขังคุกฝ่ายตรงข้าม อ่าแล้วก็ ดูดเข้าไปนะครับ อ่ามามามาเบิ้ลไม่ได้ไหมเบิ้ลได้นะ
สองขโมย
เด้งลงกับดัก กับดักไปเมืองแพงบัตรเชิญออกไหม เออ <coughs> เดี๋ยวโอ้ เออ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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ฟับวางหลุมดำไปก่อน อืม เชิญนะครับบัตรเชิญเชิญเออเหาะไปสร้างแลนด์มาร์คอ้าวอ้าว
การได้มาสำเร็จ
ฟับขังคุกเลยนะครับแล้วก็ เอา กับดักวางฟับ เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาหลุมดำวาง ฟับอ้าวไม่ดูด <laughs> เก้าสิบห้าเปอร์ไม่ดูดทุกคนโอ้โห อย่างวะ เดี๋ยวเขาจะเด้งมาเมืองเนี้ยเมืองแผงผมใช่ไหม ขโมยลูกกวาดทีนึงเออ บัตรเชิญออก รองเท้าอะไรออกไหมโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืมเอาหลุมดำช้อนดีกว่าไหม หลุมดำช้อนดีกว่ากับดักออกไหมเนี่ย เชิญนะครับเชิญฟับเอ้าเหาะไปสร้างแลนด์มาร์กนะเออเหาะไปสร้างแลนด์มาร์กเดี๋ยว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  เออ
การได้มาสำเร็จ
เอ้า <laughs> ชนะลูกกวาดไปเลยทุกคนโอ้โห มาเจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้
อีโว อานูบิสนะครับเฮ้ย โอ้ยอานูบิสใส่จี้แจกมานะ ใส่จี้แจกมาหมวกอาร์คชิลด้วยว้าวว้าวใส่อ่าโดนบอดี้การ์ดตุ๊กตาหิมะด้วย
ได้เล่นเป็นคนแรก
ได้เล่นคนแรกนะครับได้เล่นคนแรก
ต้อนรับสู่ Line เกมเศรษฐี
มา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  อานูบิส อืม เคลื่อนย้ายไปในแถวฟับอืม
ตาฉันแล้ว
แปนยังไม่ติดนะครับแปนยังไม่ติดนะ เปิดสิบสองไปนะครับ ชาร์จโล่ทองอยู่นะ ชาร์จโล่นะครับชาร์จโล่เอ้ยแปนไม่ติดนะ เออ เอ่อย้ายเป็นไปดินแดนของฉัน อ่าล็อกเมืองคูณนะครับล็อกเมืองคูณเออ <laughs> เกิดอะไรขึ้น กับดักวางก่อนนะดักดูนะครับดักดูนะหลุมดำ อ่าหลุมดำหลุมดำหลุมดำวางนะครับหลุมดำวางฟ้าบเออเนี่ยถ้า ถ้ามันเปลี่ยนจากดูดทั้งแถวเนี่ยเป็นเปิดโอลิมปิกเนี่ยผมว่ามันจะเก่งมากๆเลยนะ อ่า ดูบิด
การได้มาสำเร็จ
ฮะสร้างแลนด์มาร์กเลยนะครับสร้างแลนด์มาร์กเลย เบิ้ลสองไปนะครับเบิ้ลสองไป
การได้มา
สร้างแลนด์มาร์กเลยถ้าสร้างอย่างเงี้ย ถ้าสร้างจากจี้เนี้ย อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
การได้มาสำเร็จ
เมื่อก่อสร้างโอกาส เก้าสิบเก้าเปอร์สร้างแลนด์มาร์กเลยเหรอ สร้างแลนด์มาร์กได้สามครั้งว้าว <laughs> คือถ้าสร้างแลนด์มาร์กแบบอ่าแบบเนี้ยแบบก่อสร้างแล้ว มันเป็นแลนด์มาร์กเลยอย่างเงี้ยมันจะมันจะไม่เปิดโอลิมปิกเนาะ แต่ถ้าถ้าสร้างแบบไกอาเนี่ยมันจะเปิดโอลิมปิกนะครับ อันเนี้ยมันน่าจะเหมือนความสามารถอ่าแปลนสวรรค์มั้ง เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กับดักวางหลุมดำติดนะครับหลุมดำติดไปที่พิเศษไหมดูดไปก่อนนะครับดูดทั้งแถว ไม่มีอะไรออกเออ เบิ้ลไปก่อนเบิ้ลไปก่อน
สอง
เออแปนติดไหม
ตาฉันแล้ว
แปนไม่ติดนะครับแปนไม่ติด อืมแล้วผมวาง <laughs> วางเล็งผมเนี่ยเออ ขโมยลูกกวาดไปเรื่องใบแดงฉันมา ขังคุกมันสี่บ้าเปิ้มไม่ขังคุกนะ
การได้มาสำเร็จ
กับดักออกไปหัวมุมหรือไปที่พิเศษอ่า กับดักวางไว้ แล้วก็หลุมดำวางไว้ เออ ไม่ให้เขากลับเมืองดูดไปก่อนนิดนึงติดหมวกอาร์คชิวนะ เดี๋ยวเราจะดักแน่ๆกรงเล็บมังกรติดใช่ไหม อ่า ใบแดงฉัน ฟับกลางกุ๊กไปทีนึงโอ้โหแล้วก็ห่อไปสร้างแลนด์มาร์คอ่า เมืองไหนแพงวะเนี่ย แล้วก็กับดักวางกับดักวางฟับหลุมดำวาง เอ่อ เอาหลุมดำวางไว้ตรงนี้แหละดูดเข้าไปทีนึงโอ้โห เด้งมับโอ้เมืองนี้แพงนะเมืองนี้แพง ตัดการ์ดไหมไม่ตัดโอ้โหตัดการ์ดเจ็ดสิบห้าไม่ตัดนะเดี๋ยวเราจะไปดักก่อน
การได้มา
ยังไง เกิดอะไรขึ้น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออกับดักวางเอาหลุมดำวาง แล้วก็ดูดเข้าไปนะครับดักไหมเนี่ยเหมือนจะไม่ดักนะ หกสิบเปอร์เนาะไม่ค่อยดักอ้าวเชิญนะครับเชิญมับเข้าไปหนึ่ง ติดเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ นี่เหรอป้องกันกันบังคับย้ายกันเก้าเปอร์สามครั้งโอ้โห อย่างเอาอย่างเอา
ตาฉันแล้ว
อ่ามามาใหม่ใหม่ เกือบไปแล้วอนุบิสเกือบไม่รอดไปแล้วเมื่อกี้
สอง
เออ แปนติดไหมโอ้โหแปนไม่ติดนะครับแปนไม่ติด ลงกับดักแล้วเชิญนะ
สอง
เด้งดึง ยังไง เอ่อมีอะไรออกไหมเนี่ยกับดักวางนะ ดูดลงไปทีนึง เชิญไหมเนี่ย โธ่ไม่มีอะไรออกเลย อืม
สอง
ลงกับดักเด้งมาปั๊บ บัตรเชิญติดนะรองเท้าเหาะนะครับรองเท้าเหาะอ่า เอาหลุมดำวาง ปั๊บ เออ เชิญไปนิดนึงโอ้โหอย่างเหนียว ต้องขังคุกต้องขังคุกมันขังคุกดิขังคุกติดยากอยู่นะโอ้โห เออ กับดักวาง หลุมดำ ไม่วางแล้วก็ดูดไปทีนึงโอ้โหหมดสักทีไอ้ป้องกันกันบังคับย้ายเขาเนี่ย เอาโชคดีที่เขาไม่มีเดินหน้าถอยหลังนะ หมวกก็หมดอะไรก็หมดแล้วมั้งดักอ้าวไม่ดักเอาไปบินเฉย ยังมียกเว้นอีกเหรอ <laughs> โอ้ เอาดักไปบินเออ ยังไงวะ เสาแตกแล้วนะ อืม เปิดเทศกาลไปนิดนึงโอ้โหอนุบิสยังเอา นี่มันเซ็ตเอาฮาเหรอวะ โอ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง มีโล่ทองนะอ่า ไปขังคุกมัน ขังคุกไหมไม่ขัง เอ่อกับดักวาง เอ่อ หลุมดำวางดูดก็ไปซึ่งเออ ยังไงเชิญไหมเนี่ยไม่เชิญนะเอาไหม เกิดอะไรขึ้นบัตรเชิญติดนะ มันยังบินอยู่ไหมเนี่ยบินหมดยังวะดูดไปทีนึงนี่นะนี่นะมาเพื่อนมา เอ้ยบินอีกแล้วบินครั้งสุดท้าย แล้วก็เชิญไปทีนึงต้องโดนเราแล้ววะ ขายยอมเถอะเพื่อนเรียบร้อยนะครับ อ่ะเป็นไงมั่ง การ์ดใหม่ อ่า เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้านะครับผมจะอัพเอาอ่าบัฟแล้วจะเอาไปลงลีกทำคลิปมาให้ดูนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย